สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำเหรียญโปรยทานดอกเนตรเจนจิรากันนะคะ ขอบคุณแบบสวยๆจากช่องของแม่นิดน้องเคสด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนการทำเกสรลูกส้มแล้วก็การสอดริบบิ้นไปเลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่ให้คลิปยาวมากเกินไป อ่า ให้เพื่อนๆสอดริบบิ้นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อทรายไว้ข้างในกากเพชรไว้ข้างนอก เราจะใช้ความยาวของริบบิ้นอยู่ที่ สี่สิบ เซนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกลีบชั้นที่หนึ่งกันเลย ให้เพื่อนหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็บิดริบบิ้นแบบนี้ แบบนี้นะคะ บิดริบบิ้นให้ได้สองรอบ แล้วก็จับไว้ ให้เพื่อนๆนับ นับเส้นข้างหน้าเส้นนี้นะคะ วนขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ นับไปสี่เส้น จับริบบิ้นโค้งกลับมา สอดใต้เส้นที่สี่ ลอดสามเส้น ให้มาโผล่ที่รูนี้ แล้วก็ดึง ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราทำวนไปทางซ้ายนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนบิดริบบิ้นแบบนี้ สองครั้ง แล้วก็ จับโค้งปลายริบบิ้นกลับมา สอดเข้ารูนี้ ลอดผ่านสามเส้น แล้วก็ดึง อันนี้ยังไม่แน่นก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาจับทีหลัง ทำวนไปให้ครบ ทั้งแปดเส้นเลย เวลาสอดให้เพื่อนๆเอียงขวานิดนึงนะคะ จะได้สอด ง่ายขึ้น อ่า เส้นนี้ ก็จะสอดยากนิดนึงค่ะ ให้เพื่อนๆค่อยๆนะคะ แล้วเบี่ยงขึ้นมาทางขวา เบี่ยงขึ้นนิดนึง เพื่อที่จะให้ปลายริบบิ้นโผล่ออกมาฝั่งนี้ได้ง่ายขึ้น โอเค เส้นสุดท้าย ค่อยๆดูนะคะ เพราะว่า เส้นสุดท้าย ค่อยๆ ค่อยๆสอดนะคะ เพราะว่า เราจะมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็เบี่ยงขึ้นมานิดนึง เสร็จแล้วเราจะมาทำการทับกลีบ แลกกัน เราจะค่อยๆดึง ทีละกลีบ แล้วก็พับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาของกลีบชั้นแรกประมาณนี้นะคะ เราจะมาทำกลีบชั้นที่สองกัน เป็นกลีบข้างนะคะ ให้จับริบบิ้นขึ้นมา หนึ่งคู่แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็บิดกลับเข้าไปข้างใน ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ให้ได้แบบนี้ เห็นไหมคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราจะสอด สอดเข้ามา รูถัดไป แบบนี้ สอดเข้าไป แล้วก็ค่อยๆดึง เพื่อนๆก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ ลักษณะของกลีบ จะคว่ำแบบนี้ ดูอีกครั้งนะคะ ยกริบบิ้น แล้วก็บิดริบบิ้น เข้าไปข้างในหนึ่งครั้ง แล้วก็สอด แล้วก็ดึง ก็จะได้แบบนี้ ทำวนไปจนครบทุกเส้นเลย ค่อยๆดึงให้ริบบิ้นไปพร้อมกันทั้งสองเส้นนะคะ เส้นสุดท้าย เราก็จะจับริบบิ้น ให้กลีบเท่าๆกัน เราก็จะได้แบบนี้นะคะ พอเราได้ชั้นที่สองแล้วเราจะพลิกกลับด้านแบบนี้นะคะ แล้วเราจะมาสอด เก็บริบบิ้นแบบนี้ เราจะสอดเก็บขึ้นข้างบนนะคะ วนขวาก็ได้วนซ้ายก็ได้แล้วแต่ถนัดเลย เวลาเราสอดเราก็กดริบบิ้นขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะให้ดึงง่ายนะคะ ไม่งั้นเราก็จะใช้ แหนบหรือ เพื่อเป็นตัวช่วยในการดึงริบบิ้น แบบนี้กดริบบิ้นลงไปนิดนึงเราก็จะดึง ได้ง่ายขึ้น แบบนี้ นะคะ พอครบทุกเส้นแล้วเราก็จะพลิกกลับขึ้นมาดูข้างบนแบบนี้ ดูความเรียบร้อย เสร็จแล้วเราจะมาทำกลีบชั้นสุดท้ายกัน เพื่อนๆหยิบมาหนึ่งเส้นแบบนี้ เราก็บิดริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ บิดลงแบบนี้ แล้วก็สอดเข้ารูถัดไป แล้วก็ดึง ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ ดึงจับริบบิ้นมาแบบนี้ แล้วก็ม้วน ให้เป็นกลีบดอกบัว แล้วก็สอด เวลาเพื่อนๆหยิบริบบิ้นใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลาง จับไว้เพื่อให้สอดง่ายขึ้นนะคะ แบบนี้ สำหรับคนที่ถนัดข้างซ้ายนะคะ ถ้าข้างขวาก็จะทำง่ายหน่อยนึง เสร็จแล้วเราจะมาดูข้างหน้านะคะ แล้วเราจะมาจับกลีบ ให้เท่าๆกัน แล้วเราจะตัดริบบิ้นเลย เราจะเหลือปลายริบบิ้น ประมาณสองเซนนะคะ เสร็จแล้ว เหรียญโปรยทานดอกเนตรกาญจนาของเราขอบคุณคลิปสวยๆจากช่องของแม่นิก น้องเคทด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ